วันนี้พบกับ Positive Thinking มันคิดบวก อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง all_in_pinchaya นะคะ วันนี้พินพาทุกคนมาที่จังหวัดนครปฐมค่ะ มาอยู่ที่วัดดอนยายหอม เอ๊ะ สงสัยหรือเปล่าว่าวันนี้จะพามาดูเรือพายเหรอ ไม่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  พินพามาการแข่งขันเรือพายและเรือหางยาวค่ะ ที่งานกฐินวัดดอนยายหอม ณ คลองดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม วันอาทิตย์ที่ ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา วันนั้นที่พินไปถึงนะคะ ก็จะมีการเปิดงานประมาณช่วงก่อนเที่ยงสักนิดนึงอะค่ะ แล้วก็กิจกรรมหลักของเขาก็คือการแข่งขันเรือพายนะคะ นี่ค่ะ ดูฝนตกก็ยังแข่งกันน่ะ อื้อหือ วันนั้นที่ไปนะคะ แดดออกลมแรงแล้วฝนตกมีครบทุกอารมณ์เลยค่ะ แต่มันมาก นี่มีมีคู่พิเศษมาให้ดูก็คือ ฮะ สตาร์ทมาดีๆแล้วเขาหายไป คือเรือจมค่ะ มีเรืออีกลำนะคะ มาดันเข้าฝั่งให้ ทุกคนปลอดภัยเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูชิลๆมากเลย หรืออาจจะเป็นวิธีของเขาอยู่แล้วที่บิมเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเนาะ ดูมาจนประมาณสี่โมงน่ะ กว่าการแข่งขันเรือพายจะเสร็จสิ้นนะคะ อันนี้ก็คือทุกคนทยอยขนเรือกลับนะคะ กิจกรรมต่อไปของวันนั้นก็คือการแข่งขันเรือหางยาวค่ะ เรือเครื่องนั่นเอง ทีมงานเป็นช่างเพื่อนสารยานะคะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมตัวค่ะ ทุกคนขมักเขม้นกันอย่างมากเลย ฟิลวันนั้นเนี่ยเหมือนกับมาแข่งโชว์อะค่ะ ก็ให้รู้ว่านี่นะ แข่งขันเรือพายนี่แข่งขันเรือเครื่องเนี่ยประมาณนั้นแหละ จริงๆจะมีการแข่งขันเรือบังคับด้วยนะ แต่มันอยู่รอไม่ไหวอะ มันเย็นมากเลย อันนี้เมื่อทุกคนเตรียมตัวเรียบร้อย ผู้ชมไม่ถอย มีการเปิดพิธีงานแบบเล็กๆนะคะ อันนี้เป็นการซ้อมเฉยๆนะ ยังไม่ได้เริ่มแข่ง วอร์มเครื่องไง นะคะ แข่งเลยคู่แรกคือ สทวิรัตนะคะ กับผู้การเจริญค่ะ เป็นเรือรุ่น สิบเอ็ด แรงนะคะ โอเพ่นค่ะ สทวิรัตเข้าเส้นชัยไป มาคู่ที่สองนะคะ ได้แก่สทเจ๊กกับสทช้างค่ะ เขาก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากนะคะ เพราะว่าเหมือนกันมาแข่งโชว์ค่ะ ก็สตาร์ทอย่างนี้กันเลยเนี่ย บอกหนึ่งสองสามประกบปล่อยตัวเลย สทช้างเข้าเส้นชัยนะคะ
สอทอช้างมันล็อกไว้แล้ว ฟ้าลำ
นี่ค่ะสทช้างตัวเต็งจ๋า
ทาง
เพราะว่า
เสียงมันนี่แหละ
เครื่องเร่งได้แรงมาก ทั้งๆที่ออกตัวหลังกว่านะ
ที่หนึ่ง
อันนี้ก็มาถึงคู่ชิงเลย
ชิงที่หนึ่ง สทวิรัตชิงกับสทช้าง อ่าอย่ากระพริบตานะครับแป๊บเดียวถึงเส้นชัยความแรงของเครื่อง นะ
ระหว่างสทช้างกับสทวิรัตค่ะ
เสื้อสีฟ้าสทช้าง เอาเทียบหนึ่งสอง หนึ่งสองสามไป ตบมือสทช้างไป
นี่ค่ะดู ดูแล้วจริงๆนะสทวิรัตอะหน้าไปก่อนนะ
เอาไง
แต่พอสทช้างนี่เบียดเข้าเส้นชัยขออีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อฟันธงว่าใครคือผู้ชนะที่แท้จริง
ให้หนึ่งรอบ นะสทช้างต่ออีกห้าเมตรเข้าได้เลยเขานี้เปลี่ยนร่องน้ำ นะเปลี่ยนร่องน้ำ หนึ่งสองสองไป ไปแล้วไปแล้ว
เราจะไปลุ้นกัน อุ้ย เฟี้ยวเดียวอะตามทันเลย
ไป ไป
เอาละค่ะ การแข่งขันวันนั้นก็จบไปนะคะ วินต้องรีบกลับบ้านแล้วค่ะ มันห้าโมงกว่าแล้ว ขอบคุณที่รับชมนะคะ กรุณากดติดตามกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ไว้รอ อี พี ถัดไปค่ะ บ๊ายบาย